พลังธรรมชาติให้มาอย่างเต็ม รวยแรงโคตรเฮงสี่วันเกิด ดวงมีโชคอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ความร่ำรวยความประสมเร็จเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาจัดเต็ม ต่อจากนี้ไปดวงชะตาสี่วันเกิดนี้จะเปิด อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาสี่วันเกิด ดวงมีโชคใหญ่ ธรรมชาติให้ท่านแล้ว คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ ดุแรงอำนาจบารมีวาสนา ด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิด รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขัน ใครจะเข้ามาเจรจา ใครจะเข้ามาต่อรอง ท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ท่านก็ไม่ควรที่จะต้องจัดการกับใครบางคนนะครับ ควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูก หรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็น ท่านต้องเป็นคนดีนะครับ ดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดันนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ จะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน คู่ครองจะสมหวังดังใจหมาย จะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับ ต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว คนเกิดวันนี้ คนเกิดวันพุธ ดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรักจะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่องความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่าน คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งสมควรที่จะได้รับ การได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจเงินทองบารมีวาสนา การช่วยเหลือจากผู้อื่น การบริจาค การชำระหนี้สิน สิ่งต่างๆท่านสมควรที่จะได้รับ บุญกุศลวาสนากำลังจะมาหนุนนำ มีการจัดการทางด้านเรื่องการงานการเงิน โชคลาภ ตัวท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ อำนาจบารมีวาสนามีการเริ่มต้นของความเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว การได้รับการเชื้อเชิญเข้าสังคม ได้รับความรักความอบอุ่น ได้รับความสะดวกสบาย ได้ความได้รับความเมตตา ใครบางคนจะใจดีกับท่านเป็นพิเศษ เพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเรียบง่าย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งอำนาจ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ประหัตประหารเพื่อได้อะไรมาบางอย่าง แต่ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะพลิกผันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง เป็นคนที่เด็ดขาดจะได้รับข่าว ความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดี มีความสุขมีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจ จะเป็นคนที่มีความสุขได้รับสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีชีวิตตกชะตาอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีอะไรบางอย่างเข้ามาหนุนนำ สัญญาณต่างๆ เรื่องเล่าเหตุการณ์ ท่านต้องคอยสังเกตให้ดี เรื่องร้ายต่างๆ เราแวดระวัง เป็นเรื่องปกติ บารมีปู่ท้าวเวสปกปักคุ้มครองรักษาอยู่แล้ว ความสุขความเจริญ ความเจริญรุ่งเรืองมีเฮ บ่งบอกถึงดวงชะตาของท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนารวยไม่รู้ตัว ดวงชะตาของท่านแรงสุดอำนาจบารมีวาสนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล พูดคุยเจรจาต่อรอง ทำอะไรบางอย่างจะประสบความสำเร็จ คนจากแดนไกลมีสัญญาณบอกหน้าร้อนผ่า คนแดนไกลบ่งบอกว่าจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงชะตาปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน อำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อถึงเวลาก็โชคใหญ่ คนจากแดนไกลจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา หุ้นส่วนธุรกิจการงานการเงิน หรือว่าจะเป็นการที่เขาเรียกว่ามันมีตาประทับอะไรบางอย่างให้แก่ท่าน ก็คือโชคลาภนั่นเอง สัญญาณแห่งโชคลาภจะเกิดขึ้นเมื่อมีใครบางคนเข้ามาเจรจา เข้ามาแนะนำเรื่องราวต่างๆ ดวงชะตาของท่านจะไม่เปิดเลย จนกว่าจะบุคคลคนหนึ่งเข้ามาบอกสัญญาณ บอกว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดแล้วนะ มาร่วมหุ้นกับข้าพเจ้าทำธุรกิจการงานการเงินจะสมหวังดังใจหมาย อันนี้เป็นเพียงแค่สัญญาณท่านจะร่วมหรือไม่ร่วมแล้วแต่ท่าน อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดแล้ว รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ท่านจะเจอคนในลักษณะนี้ สิ่งต่างๆควรที่จะต้องหลบหลีก ไม่ควรที่จะปะทะ ดวงชะตาแบบนี้มิอันควรที่จะปะทะกับใครบางคน เพราะว่าบางคนอาจจะเอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ดุด่าใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าพูดอย่าง ลับหลังพูดอย่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แต่การสู้ครั้งนี้ไม่ควรที่จะต้องปะทะ สู้ด้วยสติปัญญา ดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย บอกได้เลยว่าจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องการพัฒนา มีเรื่องที่จะเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง แต่ใครบางคนกลับไม่มุ่งมั่น จะรอให้ใครบางคนทำให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะตัวตัวท่านเป็นผู้ที่มุ่งมั่นเอาจริง แต่ว่าจะหาโชคลาภเงินทองก็อยู่ในเกณฑ์ชะตา แต่อะไรบางอย่างมันมาขัดขวางนี่นะสิ ท่านควรที่จะต้องกราบนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาบอกว่าให้เรื่องร้ายออกไปให้หมด เมฆหมอกเมฆดำที่มาครอบงำนะครับ สิ่งเหล่านั้นกำลังจะมาลายหายสิ้น แต่ก็ขึ้นด้วยอยู่กับตัวท่านนั่นแหละ อำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาท่านอยู่ อย่าไปกลัว ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตานะครับ หนุนนำดวงชะตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าผิดศีลธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เหลืออยู่กับท่าน เราแวดระวังกับคำพูดได้ดี ครูบาอาจารย์ต้องกราบไหว้ ดวงชะตานะครับ โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามานะครับ อาจจะมีเฮเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย